ครับสวัสดีครับสวัสดียามมื้อแลงครับ มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาหากินเลาะโขงคือเก่าครับ เราเห็นฟังเล่าคือเก่า น้ำโขงคือเก่าครับ หมายเก่านี่แหละครับ ใส่เหยื่อปลาเข็งน้อยปลาหมอน้อยนะครับ แต่มื้อนี้ใส่เหยื่อปลาดุกน้ำครับ เบ็ดแขน ครับ ใส่เหยื่อปลาดุกน้ำ แล้วก็เหยื่อกีโปม ใส่มื้อนี้อีกสองหลังนะครับตัวกีโปมผมจะให้เบิ่ง บ้านผมห้องกีนาย โอ้มันบ่ใครสัตว์ปานใด เวลาตามใครเบิ่งครับ เอาครับ สิเลาะตามเนี้ยกันครับมันสิคำ สิหาโมงแล้วไปครับไปทางเบิ่งน้ำกัน นี่ครับเพิ่นนี่บ่ร้อนครับเพิ่นเนี่ย หลังนี่บ่ร้อน ไปเบิ่งหลังนั่นครับ โอ้หลังนั่นสงสัย ตีพาดขั้นเลย นี่ปลากินเนี่ยตีพาดขั้นเลยนะครับ ผมว่า โอ้ เอ้า มันแนวใด มันคือเป็นจังซี่ คือคนมาเกาะไว้เถอะเนี่ย นะครับ เกาะไว้อย่างเรียบร้อยเลย ใส่ต่อไปครับ เดี๋ยวผมตามเนี้ยก่อน แน่นอนที่ว่าป่า ตีมาเกาะไปถึงนี่เลย เรียบร้อยแล้วครับ ย้ายเข้าไปทางไหนจากหน่อยนึงมื้อนี้น้ำขึ้นนะครับมื้อเนี่ย เอาครับไปไม้ไหมครับ ครับล้างต่อไป ใส่มันหมองเก่านี่ละ มันบอกเข้ามามือนึงก็ต้องมือนึงเข้ามา มันบ่แน่นอน การหากินของป่า มันบ่ถือนี้มือนึง อันบ่มีมือหนึงก็ต้องมือหนึงแล้วครับ ปลา เป็นตะเขามาเด้หมองเนี่ยนะ เป็นปลา น้ำไหลไปแล้วมันไหลวนขึ้นมา เอาขั้นไม้มาใส่ครับ เปลี่ยนขั้นไหมครับ มองนี่จนฟุยเลยนะครับเนี่ย สายเอ็นมองนี่จนเป็นฟุยๆเลยเนี่ย โอ้โห จอยเลยนะ มันหลุดนี่เมื่อคืนเนี่ย ขั้นหมูกน้ำอยู่เลย โอ้แสดงว่าปลาลายอยู่ครับ ว่า ไปครับไปมุงไม้ครับ บริเวณนี้ใส่อ้อมไปเลยครับ ปลาเข้าดีนี่หมองเนี่ย เอาเบ็ดมันขั้นเก่า ลงสนามอีก ลงสนามอีก น้ำมันขึ้นครับน้ำขึ้น ต้องใส่เขินๆไว้ โอ้ห่อนขนาดครับ ห่อนไร ต่อไปฟังนี่ครับ สิเปลี่ยนเอาหลังนั่นออก เอาหลังนี่เขาใส่ เอามาใส่ซ้อนกันไปนี่เลย นะครับไปบ้างไหม เป็นเม็ดไร่นะครับบ้านตรงห้องเม็ดไร่ เม็ดไหลก็ว่าแมนเม็ดไร่ก็ว่าแมน แบบนี้ครับ หินพวงไว้ ตามกดเลยครับ เรียบร้อยครับ ย่ามนี่มันมักปลากินที่หน้าย่ามเลย เอาหินเต็งเสื้อไฟไปนะครับ ไปครับไปมองไหมนะครับหลังต่อไป ซูมให้เบิ่งครับ ตามเนี้ยปลาดุกไงครับ ใส่เนี้ยปลาดุกบาดเนี่ย ใส่แล้วเหรอครับนี่หลังหนึ่ง ซูมเบิ่งครับหลังหนึ่ง ซูมลงในเบิ่งครับ บนครับหลังนั้นอยู่ โอ้อาจจะบ่เห็น มังกรหิน สามหลังเลยครับเรียงกันมาเนี่ย เมื่อครับบัดนี้ หลังหนึ่งครับใส่หลังนี้ก่อน เกือบลืมเกือบลืม บรรยากาศในเบื้องครับ ยามมื้อแลง เดี๋ยวซูมกันครับ นี่ครับ ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับสิมืดแล้ว ว่าแล้วเนาะยามหนาวมันค่ำเร็ว โอ้นครับใส่ลงไปใต้โอ้น ฝั่งลาวครับ มาใส่หม่องเก่านี่ละ ซ้ำหม่องเก่านี่ละ ผ่านมาหากินบริเวณนี้ ครับเมื่อ กลับบ้านครับ นกก็เป็นกลับคือกันครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดียามมื้อเช้าครับ แจ้งแล้วครับ มายามเบ็ดตอนเช้าครับ ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งก่อนครับก่อนสิพยายามเพชร ยามมื้อเช้าครับ โอ้เป็นแสงสีขึ้นมาเลย โอ้ บรรยากาศตอนเช้าครับ ถ่ายให้เบิ่งงามๆ อยู่ที่บ้านปากโสมครับ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ นะครับบรรยากาศ ทั้งฝั่งลาวยังไต่ไฟอยู่บ่แจ้งครับปานใดเลยครับ แต่ว่ากล้องเขาถ่ายไปแล้วมันสิเป็นแสงสว่างอยู่แต่มันแจ้งอยู่ ครับ ถ่ายกลับให้เบิ่ง โอ้งามดีเลยเป็นแสงสีขึ้นมาเลย ขีตะเวนนะบ้านนมห้องขีตะเวน นะครับ เบิ่งฝั่งไทยไปไหน อันนั้นเป็นผู้ครับทั้งผู้ เอาครับไปเบิ่งกันครับว่าสีมันบ่บุเนี่ย ไปครับ พยายามมาแล้วครับทั้งเหนือบ่ถือครับ บัดนี้สิไปทั้งใต้ครับ ลงใต้ครับ ไปครับไปนะก่อน เอาครับมาเบิ่งเบ็ดไล่น้ำกันครับนะ บ่ถือครับร่อน ไปครับไปหลังไม้เบ็ดไล่หลังนี้ครับ ตามเบ็ดแล้วแล้วครับ บ่ถือครับมื้อนี้ ฟ้าว น้ำลดหลายขนาดเลยปลาเขินเบิด ปลาลูกเหยื่อเขินเบิดเลยตามเนี่ย เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ หากินบางมื้อก็ได้บางมื้อก็บ่ได้คือว่า ถ่ายแต่บรรยากาศให้เบิ่งวันนี้ได้แต่บรรยากาศนี่ละ ยามมื้อเช้า ปลาพอได้ครับมื้อนี้ ฟ้าว พูนครับอำเภอสังคม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดที่เขามาติดตามผม ขอบคุณครับ